กลายเป็นเรื่องราวสุดช็อกเมื่อมีรายงานว่าหนุ่มชาวจีนกว่า 1,600 คนทั้งอาชีพอินฟลูเอนเซอร์รวมถึงเทรนเนอร์ฟิตเนสต่างถูกหลอกให้รักโดยชายที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิง ตอนนี้โซเชียลมีเดียจีนกำลังเดือดสุดๆกับประเด็นฉาวของซิสเตอร์หงชายชาวจีนแซ่ เจียว ที่ปลอมตัวเป็นผู้หญิงที่ใช้ความรักหลอกลวงและล่อลวงชายหนุ่มรวมทั้งสิ้น 1,691 คน เรื่องราวดังกล่าวเริ่มต้นเมื่อเจียวชายชาวจีนวัย 38 ปีได้ล่อเหยื่อโดยใช้โปรไฟล์ปลอมบนแพลตฟอร์มหาคู่อ้างว่าเป็นผู้หญิงหย่าร้างที่กำลังมองหาความสัมพันธ์ที่จริงใจ เขาตื่นนอนตอนตี 5 ทุกวันเพื่อแต่งหน้าใส่วิกใส่ซิลิโคนเสริมหน้าอก และแม้แต่ฝึกเสียงให้ฟังดูเป็นผู้หญิงทั้งหมดนี้เกิดขึ้นโดยไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์ปรับแต่งเสียง คลิปที่กลายเป็นไวรัลเผยให้เห็นซิสเตอร์หงสวมเสื้อผ้าแบบผู้หญิงพูดจาอ่อนหวานใจดีลักษณะนิสัยนี้ถึงกับเคยทำให้เพื่อนบ้านเข้าใจผิดคิดว่าเจียเป็นผู้หญิงมีน้ำใจเธอเคยแบ่งผลไม้ให้เราเพื่อนบ้านคนหนึ่งกล่าว เรื่องราวดังกล่าวถูกเปิดโปงเมื่อคลิปวิดีโอและภาพถ่ายที่อ้างว่าแอบบันทึกไว้เป็นความลับได้ถูกเผยแพร่ไปทั่วโลกออนไลน์สร้างความตกตะลึงให้กับผู้ชมที่เริ่มจำใบหน้าที่คุ้นเคยได้หลายคนอ้างว่าเห็นแฟนหนุ่ม เพื่อนร่วมงานหรือแม้แต่ญาติพี่น้องของตนเองในคลิปวิดีโอดังกล่าวทำให้เกิดความคิดทั้งไม่เชื่อบ้างก็อับอายไปทั่วประเทศ ฉันเห็นเทรนเนอร์ฟิตเนสของฉันในวิดีโอหนึ่งแต่ฉันพูดอะไรไม่ได้เพราะมันอ่อนไหวเกินไปชาวเน็ตคนหนึ่งแสดงความคิดเห็นในขณะที่อีกคนหนึ่งเขียนว่านั่นคือเพื่อนร่วมงานของฉัน ฉันรู้แน่ว่าเป็นเขา ในบรรดาผู้ที่ถูกเปิดโปงมีเทรนเนอร์ฟิตเนสคนหนึ่งซึ่งระบุเพียงว่าพีได้รับความสนใจอย่างมากเมื่อชาวเน็ตสังเกตเห็นว่าเขาสวมรองเท้าคู่พิเศษแบบเดียวกับที่เห็นในคลิปที่ถูกปล่อยออกมาว่าเป็นรองเท้าของชายที่ไปเยือนห้องของซิสเตอร์หง การเยี่ยมเยียนดังกล่าวเกิดขึ้นในห้องเช่าขนาดเล็กแห่งหนึ่งในเมืองหนานจิง ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นห้องที่คลิปวิดีโอจำนวนมาก ซึ่งมีความยาวตั้งแต่ 5-10 นาทีนั้นถูกแอบถ่ายเอาไว้ รายงานระบุว่าเหยื่อมีทั้งนักศึกษาพนักงานออฟฟิศและชายหนุ่มรูปงามรูปร่างดีหลายคนรวมถึงหลายคนที่มีผู้ติดตามจำนวนมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีน ซิสเตอร์หงได้เพิ่มกฎเกณฑ์ของบ้านแบบแปลกๆเข้าไปอีกโดยกำหนดให้แขกแต่ละคนที่มาเยี่ยมต้องนำของขวัญเช่นผลไม้นมหรือของใช้ในครัวเรือนติดตัวไปด้วยครั้งหนึ่งมีรายงานว่าชายชาวต่างชาติคนหนึ่งถูกปฏิเสธไม่ให้เข้าบ้านเนื่องจากมาแบบมือเปล่าส่งให้ประโยคที่เขียนว่าหนุ่มหล่อในเรื่องอื้อฉาวของซิสเตอร์หงและเทรนเนอร์ฟิตเนสและซิสเตอร์หงกำลังเป็นกระแสขึ้นเทรนด์ฮิตในช่องค้นหาอันดับต้นๆของโซเชียลมีเดียจีนในขณะนี้ เรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้เกิดประเด็นในสังคมมีการตั้งคำถามพูดคุยกันมากกว่ามองเรื่องนี้เป็นแค่การหลอกลวงโดยต่างพากันสงสัยว่าเหตุใดผู้ชายที่ประสบความสำเร็จและหน้าตาดีจำนวนมากจึงตกหลุมพรางของแผนการนี้ นักจิตวิทยาชาวจีนได้ระบุว่าความอยากรู้อยากเห็นความปรารถนาต้องห้ามและการถูกจัดการทางอารมณ์อาจเป็นสิ่งที่อธิบายความเปราะบางของพวกเขาได้แม้ว่าผู้ชายบางคนจะรู้ว่าซิสเตอร์หงไม่ใช่ผู้หญิงแท้โดยกำเนิดก็ตาม แม้ว่าประเด็นนี้จะอยู่ในความสนใจของประชาชนอย่างมากแต่ทางการและสื่อต่างๆก็ได้ออกคำเตือนว่าการแจกจ่ายหรือโพสต์คลิปส่วนตัวเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นการละเมิดความเป็นส่วนตัวเท่านั้นแต่ยังผิดกฎหมายอีกด้วย